ขอกราบ นอบน้อมต่อองค์พระบิดา พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และกราบ นมัสการพระคุณเจ้าทุกๆรูป รวมถึงเจริญธรรม ญาติบุญทั้งหลาย ผู้ที่มีความตั้งใจดี จะฟังธรรมทุกๆท่าน ในเช้าของวันนี้ เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้เข้าเฝ้านอบน้อมต่อ องค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านแล้วนั้น ข้าพระพุทธเจ้า ได้ทูลถามคำถามกับพระองค์ท่าน ดังนี้ว่า ข้าแต่องค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ความกล้าของคนเรา มาจากที่ไหนหรือเจ้าคะ พระองค์ท่าน ได้ทรงเมตตา ตอบ คำถามแสดงธรรม กลับมากับข้าพระพุทธเจ้า ดังนี้ว่า
พระยาธรรมเอ๋ย ความกล้า ของคนเรา มาจากหลายสาเหตุ บางครั้ง ก็กล้าเพราะว่าจำเป็น บางครั้ง กล้าเพราะความลุ่มหลง บางครั้ง กล้าเพราะอยากจะได้สิ่งนั้นสิ่งนี้ มาครอบครอง และบางที ก็กล้า เพราะรู้ตามความเป็นจริงแล้ว จึงกล้าที่จะสละ ซึ่งทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อพบ กับความพ้นทุกข์ พระยาธรรมเอ๋ย ความกล้า ในตัวตน ของมนุษย์เราก็ดี ของดวงจิตต่างๆที่เกิด อยู่ในวัฏสงสารนี้ ความกล้า ที่มีอยู่ใน เขาเหล่านั้น มีหลายเหตุผล มากมาย ที่ทำให้ก่อเกิด ความกล้า กล้าที่จะคิด กล้าที่จะทำ แต่ ความกล้าทั้งหลายเหล่านั้น พระยาธรรมเอ๋ย บางครั้ง ก็กล้าคิดกล้าทำ ไปในทางที่ดี บางครั้ง ก็กล้าทำ ไปในสิ่งที่ไม่ดี ไม่สมควรทำลูกเอ๋ย ฉะนั้นคนคนหนึ่ง หรือดวงจิตใดดวงจิตหนึ่ง ที่มีความกล้า อยู่ในตนนั้นเป็นเรื่องที่ดีพระยธรรมเอ๋ย แต่จงพิจารณาเถิดว่า ความกล้าของเรานี้ กล้าคิดกล้าทำ สิ่งเหล่านั้น คือการทำความดี หรือว่าเป็นการทำความชั่วลูกเอ๋ย ถ้าเกิดว่าเป็นการทำความดีนั้น เรา ก็ควรจะคิด และควรจะทำ ควรจะกล้า ในสิ่งที่จะทำออกไป ไม่ว่าเรานั้น จะทำไปมากเท่าไหร่ ก็ไม่เป็นไรหรอกลูก เพราะการกระทำของเรา จะไม่ส่งผลมาทำให้เรานั้น เดือดร้อนเป็นทุกข์ในภายหลัง แต่หากว่าเรานั้น กล้าทำ หรือกำลังจะกล้า ทำในสิ่งที่ไม่ดี ให้จงไตร่ตรอง คิดทบทวนดูให้ดีเถิดลูกเอ๋ย เรากล้าทำไปแล้ว เราจะกล้ารับหรือเปล่า เพราะการกระทำที่ไม่ดีนั้น ย่อมมีผล ของมันส่งตามมาภายหลัง ซึ่งถ้าหากว่าเรานั้น กล้าทำ แต่ไม่กล้ารับ ในสิ่งที่จะตอบแทนกลับคืนมาหาเรา ไม่กล้ารับผลของมัน เราก็จงอย่าทำ และความกล้า ของดวงจิตต่างๆทุกดวง ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์เทวดา หรือจะเป็นดวงจิตใดดวงจิตหนึ่งก็ตาม ความกล้านั้นมีอยู่ในตัวตนนั้นเป็นเรื่องที่ดีลูกเอ๋ย แต่จงกล้า กล้าทำในสิ่งที่ดีก็พอ อย่าไปทำในสิ่งที่ไม่ดีเลยลูกเอ๋ย และจงฝึกฝนตน ให้มีความกล้า กล้าในสิ่งที่เรานั้น จะต้องเผชิญพบเจอ ยอมรับความเป็นจริง กล้า ที่จะเดินต่อไป ด้วยคุณงามความดี ด้วยสิ่งที่ดี และความกล้านี้ ก็ควรจะอยู่ ในทางสายกลางด้วย หากว่าเรา กล้าเกินไป บางทีความกล้าของเรานั้น ก็อาจมาทำลายเราเองได้ ถ้าหากว่าเรา ไม่กล้าทำอะไรเลย คิดได้แต่ก็ไม่กล้าทำ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นความดีก็ตาม ถ้าหากว่าเรา ไม่กล้าเกินไป มันก็จะทำให้เรา หมดโอกาส ฉะนั้นลูกเอ๋ย จงกล้าคิดกล้าทำ แต่ทำอย่างพอดี ทำอยู่ในขอบเขตของสิ่งที่ดี กล้ายอมรับ กับความเป็นจริง สิ่งทั้งหลาย ที่เกิดขึ้น ในชีวิตของเรา แล้วลูกนั้น จะได้เป็นดวงจิตหนึ่ง จะได้เป็นคนคนหนึ่ง ที่มีความอดทน มีความเข้มแข็ง แล้วลูกนั้น จะได้พาจิตแห่งตน ออกจาก ความทุกข์ได้ลูกเอ๋ย เช่นดัง ความกล้า กล้าที่จะสละ ซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างที่มีอยู่ เพื่อพบกับความพ้นทุกข์ คนเรา ถ้าเรา รู้ตามความเป็นจริงแล้วว่า สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของของเรา สิ่งทั้งหลายเหล่านี้ มีกาลเวลาที่จะเสื่อมไป เป็นธรรมดา แล้วประพฤติปฏิบัติ กระทำตนให้รู้แจ้งเข้าใจ ตามนั้นด้วย เราก็จะกล้า กล้าที่จะสละ ไม่ว่า จะเป็นอะไรก็ตาม แม้แต่ตัวตนของเรานี้ เราก็จะไม่ยึดถือว่าเป็นตัวตนของเรา เราก็จะปล่อยทุกสิ่งทุกอย่าง สละกลับคืนสู่ธรรมชาติ ยิ่งเรารู้ ในความเป็นจริงมากเท่าไหร่ การกล้าสละของเรา ก็จะยิ่งมากเท่านั้น สละความรัก สละความโลภ ความโกรธและความลุ่มหลง สละสิ่งเหล่านี้ออกไป เช่นดังบางคน ยอมสละทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ตนนั้นมี ที่สักว่าเป็นของตน เป็นตัวตนของตนนั้นทิ้งเสีย จนเป็นผู้ห่างไกล จากกิเลสและตัณหา จนได้พบกับความพ้นทุกข์ บางคน ไม่กล้าที่จะสละ สิ่งนั้น ก็ยังเป็นของฉันอยู่ สิ่งนี้ก็ยังเป็นของฉันอยู่ สิ่งต่างๆทั้งหลาย ฉันทิ้งไม่ได้หรอก ฉันยังต้องทำอยู่ ยังต้องมีอยู่ สิ่งทั้งหลายเหล่านี้ คือความไม่กล้า ไม่กล้าที่จะสละไป ไม่กล้า ที่จะวางจะละต่อมัน เราจึงยังคงต้องอยู่ กับสิ่งที่เรานั้น ไม่กล้าสละมันลูกเอ๋ย แต่ในความเป็นจริงแล้วลูก ไม่ว่าเรานี้ จะพร้อมที่จะสละมัน หรือไม่พร้อมก็ตาม เมื่อการเวลานั้นมาถึง เราก็ต้อง ทิ้งมันอยู่ดี ไม่ว่าเรานี้ จะพร้อมที่จะสูญเสียสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นไปหรือไม่พร้อมก็ตาม เมื่อถึงเวลา เราก็ต้องสูญเสียสิ่งทั้งหลาย อยู่ดีลูกเอ๋ย บุคคล ผู้ที่พิจารณา และเห็นตามความเป็นจริงเช่นนี้แล้ว บุคคลผู้นั้น เขาย่อมกล้า กล้าที่จะสละ ทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อค้นพบ ค้นหาความเป็นจริงคือความสุข ที่เป็นสุขอย่างแท้จริง บุคคลผู้นั้นเขากล้า กล้าไปในทางที่ถูก กล้าไปในทางที่ดี เขาจึง พบกับความพ้นทุกข์ ลูกทั้งหลายเอ๋ย อย่ามัวแต่ ยึดติดลุ่มหลงซึ่งกันและกัน อย่ามัวแต่ ยึดติดกับทรัพย์สินเข้าของภายนอก จงหมั่นฝึกฝน พิจารณาตน ให้รู้ให้เห็นตามความเป็นจริง บุคคลที่เรารักนั้นหรือจะอยู่กับเรา ไปตลอด สักวันหนึ่ง เขาก็ต้อง ดับไป เป็นธรรมดาของเขา ไม่ว่าเราจะรักเขามากเท่าไหร่ ไม่ว่าเขานั้นจะรักเรามากเท่าไหร่ ความรัก ก็จะดับไป บุคคลก็จะหายไป เป็นธรรมดาทุกคนต้องเป็นไปตามกรรม ไม่ว่าจะเป็น สิ่งของเข้าของต่างๆที่เรายังยึดมั่นถือมั่น ในสิ่งต่างๆทั้งหลายเหล่านั้นก็ตาม สักวันหนึ่ง สิ่งทั้งหลายเหล่านั้นก็จะดับไป หายไปจากเราเหมือนเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นตัวตนของเราก็ดี สักวันหนึ่ง มันก็จะต้องดับ ต้องเสื่อม ต้องหายไป อยู่ดี เช่นเดียวกันลูกเอ๋ย แล้วการที่เรานี้พิจารณา จนรู้จนเห็น เข้าใจตามความเป็นจริงนี้ ก็จะทำให้เรา กล้าสละ สิ่งที่มีอยู่ออกเสีย กล้าตัดสิ่งที่มีอยู่ทิ้งเสีย แล้วเรา ก็จะไม่ติดอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ความกล้าที่เรามีอยู่นั้น ก็จะสามารถนำพาเรา ให้พบกับความสุขที่แท้จริงลูกเอ๋ย ความกล้า ของคนเรา หรือของดวงจิตทุกดวงมีหลายรูปแบบ แต่ความกล้าอันสูงสุดคือกล้าที่จะสละ กล้าที่จะละ กล้าที่จะวาง กล้าที่จะเดินทาง เข้าสู่ ความพ้นทุกข์ ลูกทั้งหลายเอ๋ย เมื่อเรา กล้าสละ กล้าละ กล้าวางแล้ว จิตของเรา ก็จะเป็นผู้กล้า กล้าชนะกับทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วในที่สุด เราก็จะเจอกับ ความพ้นทุกข์อยู่ดี ความพ้นทุกข์ ที่เป็นความสุขอย่างแท้จริง เป็นอิสระ และไม่กลับมา อยู่ในกฎแห่งกรรม อยู่ในกฎของความไม่เที่ยงแท้ ไม่ต้องกลับมา พัวพัน ยึดติดลุ่มหลง เป็นทุกข์อีกต่อไป ลูกทั้งหลายเอ๋ย จงฝึกฝนความกล้าของตนเถิดลูก กล้าทำดี กล้าคิดดี กล้าปลดปล่อยสิ่งที่ยึดถืออยู่ กล้าวาง แล้วเรานั้น ก็จะพบกับ ความสุข ที่แท้จริงในที่สุดเอง
สาธุ